สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Autopride นะครับ ผม Auto ครับ วันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ ในเรื่องของการจัดสเปคคอมพิวเตอร์เองต้องทำยังไง ต้องรู้อะไรบ้าง โดยซีรีส์นี้ผมจะตั้งชื่อว่าวิชาคอมพิวเตอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยซีรีส์นี้ผมอยากจะทำมานานมากๆแล้ว ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีต่างๆ และคอมพิวเตอร์มากๆ เลยอยากจะแบ่งปันมุมมองและความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ผมชอบให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ในปัจจุบันคอมพิวเตอร์มีหลากหลายแบรนด์ หลากหลายยี่ห้อ ที่เขาจัดเป็นเซตสำเร็จมาให้แล้ว แต่ก็ยังมีคอมอีกประเภทหนึ่ง ก็คือคอมที่เราสามารถเลือกสเปคด้วยตัวเราเองทุกอย่าง ตั้งแต่ ซี พี ยู ยันสายไฟ แต่เอ๊ะ ถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่มีพื้นฐานด้านนี้เลย เราจะเริ่มตรงไหนดี จัดสเปคคอมพิวเตอร์ต้องทำยังไง เริ่มจากตรงไหน และต้องรู้อะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำและไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆกันเป็นข้อๆไปนะครับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ความต้องการหลักของเราขึ้นมาให้ได้ก่อน โจทย์หลักส่วนใหญ่ของคนทั่วไปจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ไม่เล่นเกมก็เอามาทำงานเป็นหลัก ในความเป็นจริงแล้ว มันก็ไม่ได้ตายตัวนะครับว่าพอจัดคอมเล่นเกมแล้วจะใช้ทำงานไม่ได้ หรือจัดคอมทำงานแล้วจะเล่นเกมไม่ได้ มันอยู่ที่ว่าโจทย์ความต้องการของเราจะเน้นไปทางด้านไหนมากกว่า เพราะทั้งสองแบบก็ใช้งานทั้งเล่นเกมและทำงานได้ทั้งคู่ แต่จะใช้งานตามโจทย์หลักของเราได้ดีแค่ไหนนั้น ก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกทั้งความแรงและประสิทธิภาพก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราด้วย สอง งบประมาณ ด้านงบประมาณก็สัจธรรมของอุปกรณ์พวกนี้ครับ ยิ่งแรงก็ยิ่งแพง แต่ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับว่ามันตกรุ่นเร็วมาก ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราประกอบคอมงบ ห้าหมื่น บาทในตอนนี้ แต่พอเวลาผ่านไป สามสี่ ปี คอมรุ่นใหม่ๆที่ราคาแค่ สองสาม หมื่น ก็สามารถแรงพอๆกับคอมของเราแล้ว หรือบางทีอาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำไป ผมเลยอยากแนะนำว่าจัดสเปคให้เพียงพอเท่าที่เราใช้งาน ไม่ใช้ของแพงและแรงเกินงานที่เราทำหรือเกมที่เราจะเล่น เพราะมันจะมีกรณีที่เราจัดของมาแพง จัดมาแรง แต่ใช้งานไม่ถึง ใช้ไม่คุ้ม พอเวลาผ่านไปก็ตกรุ่นเสื่อมมูลค่าตามกาลเวลาไปเรื่อยๆ อันนี้มองด้านความคุ้มค่าในการใช้งานและการขายต่อนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจอะไร ก็จัดไปเถอะครับ ความสุขความชอบของเรา จะหลายหมื่นหรือหลายแสนก็มีให้เลือกกันใช้เยอะแยะมากมาย สาม การเน้นสเปค สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่ง ก็คือคอมที่เอาไว้ใช้เล่นเกมเป็นหลัก โดยการจัดสเปคเราจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ได้ เอฟ พี เอส ที่มากที่สุด หรือภาพที่สวยที่สุด หรือก็คือเล่นเกมล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย คอมพิวเตอร์ประเภทนี้จะเน้นที่การ์ดจอเป็นอันดับแรก รองมาก็จะเป็น ซี พี ยู ประเภทที่สอง คอมที่เอาไว้ทำงานเป็นหลัก โดยการจัดสเปคเราจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลต่างๆ การ render และการ stream คอมพิวเตอร์ประเภทนี้จะเน้น ซี พี ยู เป็นหลัก รองมาจะเป็น จี พี ยู ประเภทที่สาม คอมที่ไม่ได้เน้นไปทางใดเป็นหลัก โดยการจัดสเปคนั้น อุปกรณ์ส่วนมากในเครื่องจะมีราคาที่ใกล้เคียงกัน หรือมีรุ่นที่ใกล้เคียงกัน ไม่มีชิ้นไหนแพงกว่าตัวอื่นมากนัก เป็นสเปคยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะทุกอย่างมันจะสมดุลกันและทำงานได้ดีในแต่ละด้านพอๆกัน ประเภทที่ สี่ คอมที่สามารถเล่นเกมและทำงานได้ดี โดยการจัดสเปคนั้นจะไปสุดทุกทาง ซี พี ยู ตัวท็อปคู่กับ จี พี ยู ตัวท็อป และชิ้นอื่นๆ ก็ตัวท็อปสุดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานที่ใช้การประมวลผลสูงๆของ ซี พี ยู ก็สามารถทำได้หมดไม่มีปัญหา สามารถเล่นเกมพร้อมกับการสตรีมหรือการทำงานได้อย่างราบรื่น คอมประเภทนี้จะมีราคาที่สูงกว่าประเภทอื่นๆ พอสมควร เอาละครับ ตอนนี้เราก็พูดถึงสิ่งที่เราต้องรู้ในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการกำหนดโจทย์การใช้งานของเราให้แน่ชัด พอเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเราต้องการคอมเพื่อเอาไปใช้งานแบบไหน ทีนี้การจัดสเปคคอมก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เพราะเราสามารถตีกรอบให้แคบลง ก็ทำให้เราสามารถเลือกสเปคคอมได้อย่างถูกต้อง ตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองครับ คลิปต่อไปจะเป็นการพาเพื่อนๆไปรู้จักอุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบรวมกันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนั้นมีอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไร และเราจะเลือกใช้ตัวไหนดี ติดตามกันต่อได้ที่ อี พี ที่สอง ของซีรีส์คอมพิวเตอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยครับ สวัสดีครับ